สวัสดีครับพี่น้องในพระคริสต์ในสารธรรมเขื่อน Kaem Ling และก็พี่น้องที่เข้ามารับพระพรด้วยกัน ในพระคำให้ชีวิตนะครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เป็นของวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ครับ หัวข้อวันนี้คือนายพันส่งอาจารย์เปาโลไปให้ผู้ว่าราชการเมืองได้อย่างปลอดภัย กิจการบทที่ ยี่สิบสาม ข้อ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบห้า ขอฟังพระวจนะของพระเจ้าจดจ่อจดจำทำความเข้าใจครับ นายพันจึงเรียกนายร้อยสองคนมาสั่งว่าจงจัดพลทหารสองร้อยทหารม้าเจ็ดสิบและทหารหอกสองร้อยให้พร้อมในเวลาสามทุ่มคืนวันนี้เพื่อไปยังเมืองซีซาริยา และจงจัดม้าให้เปาโลขี่ ส่งเขาไปให้เฟลิกซ์ผู้ว่าราชการเมืองอย่างปลอดภัย แล้วนายพันจึงเขียนจดหมายมีใจความดังต่อไปนี้ คลาวดิอัส ลีเซียส เรียนท่านเฟลิกซ์ผู้ว่าราชการเมืองที่นับถือพวกยิวจับคนนี้ไว้และเกือบจะฆ่าเขาไปแล้วแต่ข้าพเจ้าพาพวกทหารไปช่วยเขาไว้ได้เนื่องจากข้าพเจ้ารู้มาว่าเขาเป็นคนสัญชาติโรมัน และเพราะเหตุที่ข้าพเจ้าอยากทราบถึงสาเหตุที่พวกยิวฟ้องเขา ข้าพเจ้าจึงพาเขาไปยังสภาของพวกยิว ข้าพเจ้าพบว่าเขาถูกฟ้องเพราะปัญหาเกี่ยวกับธรรมบัญญัติของพวกยิวแต่ไม่มีข้อหาไม่มีข้อหาที่เขาควรจะตายหรือต้องขังไว้ <coughs> ขออภัยครับเมื่อข้าพเจ้าทราบว่ามีการปองร้ายคนนี้จึงส่งเขามาหาท่านทันที แล้วสั่งให้โจทก์ไปฟ้องร้องเขาต่อหน้าท่านดังนั้นพวกทหารจึงพาเปาโลไปยังเมืองอันทิปาตรีในเวลากลางคืนตามคำสั่ง พอรุ่งเช้าพวกเขาให้ทหารม้าไปส่งเปาโลแล้วพวกเขาก็กลับไปยังกรมทหาร เมื่อทหารม้าไปถึงเมืองซีซาริยาแล้วจึงส่งจดหมายให้แก่ผู้ว่าราชการเมืองและมอบเปาโลให้ท่านด้วยเมื่อผู้ว่าราชการเมืองอ่านจดหมายแล้วจึงถามเปาโลว่ามาจากแคว้นไหนเมื่อทราบว่ามาจากซิลิเซีย ท่านจึงกล่าวว่าข้าจะฟังคำให้การของเจ้าหลังจากโจทก์มาถึงแล้ว ท่านจึงสั่งให้คุมเปาโลไว้ที่วังเก่าของเฮโรด พี่น้องครับพระคำให้ชีวิตครั้งที่แล้วนะครับ ในเช้าวันรุ่งขึ้นหลังจากที่สอบสวนเปาโลแล้วนะครับพวกยิวก็ มาวางอุบายจะลอบฆ่าอาจารย์เปาโลเพราะเมื่อวานนี้จัดการอาจารย์เปาโลไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าพวกเขาก็ไปบอกให้พวกปุโรหิตขอนายพันนำเปาโลมาที่สภาอีกครั้งหนึ่งพวกเขาสี่สิบกว่าคนจะลอบฆ่าระหว่างทางโดยสาบานมั่นคงว่าจะไม่กินอะไรจนกว่าจะฆ่าเปาโลได้ แต่บุตรชายของน้องสาวอาจารย์เปาโลล่วงรู้เข้าจึงไปบอกอาจารย์เปาโลท่านจึงขอนายร้อยพาหลานไปพบนายพันเมื่อเรียนท่านแล้วท่านบอกว่าอย่าบอกใครให้รู้เรื่องนี้แล้วให้เขากลับไป วันนี้ต่อนะครับพระคำให้ชีวิตวันนี้เมื่อล่วงรู้ว่า พวกยิวปองร้ายอาจารย์เปาโลนายพันจึงจัดส่งอาจารย์เปาโลพร้อมทหารม้าคุ้มกันเข้มแข็งไปให้ท่านเจ้าเมืองที่เมืองซีซาริยาพร้อมรายงานให้ทราบถึงเรื่องที่เกิดขึ้นและจะให้พวกยิวไปสู้ความกับเปาโลต่อหน้าท่านเฟลิกซ์ ประการแรกวันนี้ครับท่านนายพันตัดสินใจส่งเปาโลไปให้ผู้ว่าการที่เมืองซีซาริยา นายพันท่านนี้มีชื่อว่าคลาวดิอัสลีเซียสท่านตัดสินใจส่งอาจารย์เปาโลไปให้ท่านเฟลิกซ์ผู้ว่าราชการเมืองเพื่อให้พ้นจากการคุกคามของพวกยิวที่จะลอบทำร้าย อาจารย์เปาโลเพราะเปาโลเป็นพลเมืองของโรมันท่านมอบหมายให้นายร้อยสองคนครับจัดกำลังทหารสองร้อยทหารม้าเจ็ดสิบและทหารหอกอีกสองร้อยโอ้โหนี่ค่อนข้างมี กำลังพลมากเมื่อเทียบกับพวกยิวสี่สิบกว่าคน และการมีกำลังทหารมากเช่นนี้ก็เพื่อกำราบพวกยิวหากพวกยิวจะเข้าโจมตีก็คงจะไม่กล้าลงมือ และ ขอบคุณพระเจ้าครั้งนี้พวกยิวก็ไม่ระแคะระคายว่าท่านส่ง อาจารย์เปาโลไปในเวลากลางคืนนั้น พี่น้องครับ ท่านนายพันยังจัดให้มีม้าพร้อมให้เปาโลขี่ด้วยยิ่งทำให้อาจารย์เปาโลค่อนข้างปลอดภัยท่านกำชับนายร้อยให้ส่ง เปาโลให้ถึงมือของท่านผู้ว่าการ ผู้ว่าราชการเมืองให้ปลอดภัย พวกทหารทั้งหมดเคลื่อนขบวนออกจากเยรูซาเล็มในเวลาสามทุ่มคืนนั้น ระยะทางระหว่างเยรูซาเล็มกับซีซาริยาก็ราวๆหกสิบไมล์หรือเก้าสิบหกกิโลเกือบร้อยกิโลนะครับและระยะทางระหว่างเมืองทิปตรี ถึงซีซาริยา ราวยี่สิบห้าไมล์หรือสี่สิบกิโลเมตรดังนั้นเส้นทางจากเยรูซาเล็มไปถึงเมืองทิปตรีเนี่ย นะครับนะ ก็คือจะมีระยะทางราวๆห้าสิบหกกิโลเมตรเส้นทางค่อนข้างมีเนินมีหุบเขาซุ่มทำร้ายได้ง่ายนะครับ แต่เมื่อพ้นเมืองที่ปราตีแล้วพื้นที่จะเป็นที่ราบมีพวกยิวน้อยเป็นที่อาศัยของคนต่างชาติพอถึงเช้าพวกทหารก็ไปถึงเมืองที่ปราตีอย่างปลอดภัยเป็นพวกพลทหารสองร้อยและพวกทหารถือหอกอีกสองร้อยก็เดินทางกลับและให้ทหารม้าเจ็ดสิบคนพาอาจารย์เปาโลเดินทางต่อไปถึงเมืองซีซาริยาอีกสี่สิบกิโลเมตร ในที่สุดไปถึงที่นั่นอย่างปลอดภัยครับ ประการที่สองครับจดหมายรายงานให้ท่านผู้ว่าราชการทราบเราจะเห็นว่าจดหมายที่นายพันส่งให้ผู้ว่าราชการเมืองนั้นชัดเจนตรงไปตรงมาและให้ข้อมูลที่ยุติธรรมทั้งฝ่ายอาจารย์เปาโลและก็ฝ่ายพวกยิวไม่ได้ฟ้องร้องอะไรใครสักคนเดียวแต่เล่าเหตุการณ์ให้ฟัง และให้เหตุผลที่ท่านต้องเข้าไปช่วยชีวิตเปาโลจากการ รุมทำร้ายของพวกยิวเพราะท่านทราบว่าเปาโลเป็นคนโรมัน ท่านอยากรู้ว่าสาเหตุของปัญหาเรื่องอะไรกันจึงได้นำเปาโลไปที่สภายิวและทราบว่าเป็นปัญหาเรื่องธรรมบัญญัติของพวกยิวซึ่งท่านเองเห็นว่าเขาไม่ควรมีโทษถึงตายหรือขังคุกและเมื่อทราบข่าวว่าพวกยิววางแผนจะฆ่าเปาโลจึงขอส่ง เขามาพร้อมจดหมายนี้และทหารม้าที่นำมานะครับแล้วท่านก็สั่งให้โจทก์ไปฟ้องร้องเขา ฟ้องร้องเปาโลต่อหน้าท่านเฟลิกซ์นะครับดังนั้นเมื่อทหารม้านำส่งอาจารย์เปาโลไปถึงแล้วก็ส่งจดหมายนี้ให้กับท่านผู้ว่าราชการเมืองอ่านและรับเปาโลไว้แล้วผู้ว่าราชการเมืองจึงถามว่าเปาโลมาจากแคว้นไหนเมื่อทราบว่ามาจากซิลิเซียแล้วก็บอกว่าจะฟังคำให้การของอาจารย์เปาโลหลังจากโจทก์มาถึงแล้ว และก็ท่านสั่งให้คุมขังอาจารย์เปาโลไว้ที่วังเก่าของเฮโรดนะครับพี่น้องครับท่ามกลางการ ปองร้ายอย่างแยบยลของพวกยิว พระเจ้าทรงทำให้แผนการนั้นล้มเหลวไป และอาจารย์เปาโลปลอดภัยครับในมือของทางการโรมันทำให้เราเห็นฤทธานุภาพของพระเจ้าและคำกล่าวของพระองค์ที่จะให้อาจารย์เปาโลปลอดภัยและไปเป็นพยานของพระองค์ในกรุงโรมด้วยนั้น จะสำเร็จแน่นอนแม้พวกยิวยังวางแผนจะฆ่าอาจารย์เปาโลอีกก็ไม่เป็นผลอะไรครับขอบคุณพระเจ้าเพราะวันนี้ผมมีสองคำถามพระคำให้ชีวิตวันพฤหัสที่ยี่สิบตุลาคมสองพันยี่สิบสอง นายพันส่งเปาโลไปให้ผู้ว่าราชการเมืองอย่างปลอดภัยกิจการบทที่ยี่สิบสามข้อยี่สิบสามถึงสามสิบห้าครับคำถามแรกครับ โดยทหารโรมันมีกำลังที่แข็งแกร่งแม้พวกยิวจะเข้าแย่งชิงอาจารย์เปาโลก็เห็นแล้วว่าเป็นไปไม่ได้เลยทำให้เราเห็นน้ำพระทัยของพระเจ้าจะสำเร็จผลในทุกเรื่องตามที่ทรงกำหนดไว้พี่น้องครับให้เราวางใจในพระเจ้าและวางภาระหนักที่เกินกำลังของเราครับไว้ในพระหัตถ์ของพระองค์ ขอท่านใช้เวลาอธิษฐานฝากภาระหนักของท่านไว้กับพระเจ้าเสมอๆนะครับ คำถามที่สองครับการสาบานจะฆ่าอาจารย์เปาโลนั้นแม้มนุษย์จะตั้งใจไว้แข็งขันอย่างไรแม้จะสาบานโดยอ้างพระนามพระเจ้าจริงจังขนาดไหนแต่จะไม่เป็นผลเลยถ้าพระเจ้าไม่ทรงอนุญาตครับท่านเรียนรู้อะไรในความจริงนี้และแทนการสาบานท่านคิดว่าควรจะทำอย่างไรเพื่อยุติปัญหาที่เกิดกับท่านได้นะครับ ขอบคุณพระเจ้านะครับพระเจ้าสำแดงให้เห็นให้เราเห็นกับตาเลยครับว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ปกป้องอาจารย์เปาโลได้เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะใช้วิธีแบบพวกยิวนะครับเอาเรื่องคนอื่นจะฆ่าเขา สาบานในนามพระเจ้าโอ้โหอย่าทำเลยครับเพราะว่ามันไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าจะไม่มีทางสำเร็จเวลานี้อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าพระบิดาขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุดและในพระองค์นั้นพระองค์ทรงปกป้องรักษาเราทั้งหลายทุกคนได้นำพาปัญหาต่างๆที่เราหนักใจเกินกำลังก้าวผ่านและไปถึงจุดหมายอย่างที่พระเจ้าทรงพอพระทัยได้ และดีที่สุดสำหรับทุกสิ่งเราจึงเชื่อและก็วางใจในพระองค์เขาสอนพวกข้าพระองค์หลายวางใจและก็หมั่นอธิษฐานไว้กับพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำหน้าให้พวกเรายิ่งเดินยิ่งวางใจเพราะการนั้นๆจะสำเร็จแน่นอนขอบคุณพระเจ้าสรรเสริญพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับวางใจพระเจ้าพระเจ้าจะใช้ท่านให้เกิดผลได้ภาระหนักของท่านจะกลายเป็นเรื่องเบาเพราะพระเจ้าจะจัดการให้อาจารย์เปาโลนั้นหนักใจและอาจารย์เปาโลนั้นกลัวแต่พระเจ้าบอกว่าอย่ากลัวเลย ท่านจะเป็นพยานท่านได้เป็นพยานกับเราในกรุงเยรูซาเล็มจะเป็นพยานกับเราที่กรุงโรมด้วยและพระเจ้าก็ค่อยๆเคลื่อนทุกอย่างนั้นให้ไปสู่ความสำเร็จครับขอบคุณพระเจ้าวางใจพระเจ้านะครับ พบกันในครั้งต่อไปครับสวัสดีครับ